คำแปล เป็นนั้นว่าหน้าที่ 29 ก็จบแต่เพียงเท่านี้ เจอกันหน้า 30 ต่อครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับนะขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ชมสตรีมสดหรือไลฟ์สดของครูพินันอยู่ในขณะนี้นะครับ ซึ่งคุณครูได้สอนมาถึงหน้าที่ 30 แล้วนะครับ มาทำรีวิวกันใหม่นะครับนะ กันต่อนะครับไม่ใช่กันใหม่รีวิวนี่ก็คือการทบทวนนะครับ ทบทวนสิ่งที่ได้เรียนไป grammar นะครับ หลักไวยากรณ์คำสั่งบอกว่า complete the sentences จงทำประโยคต่อไปนี้ให้สมบูรณ์ ด้วยการเติม is นะครับ are am has got แล้วก็ have got นะครับ คุณครูก็เติมให้เดี๋ยวทำให้ภาพใหญ่ที่สุดจะเห็นได้ชัดเจนนะครับ นั่นก็คือ my parent นะครับ คุณพ่อแม่ของฉันนะครับ parent เป็นพหูพจน์นะครับ มี s อยู่เสมอ เป็นพหูพจน์ก็ต้องตอบ are คุณพ่อและคุณแม่ของฉันอยู่ที่ งานแต่งงานนะครับนะ cousins apostrophe s แล้วก็ wedding แปลว่างานแต่งงานของญาติ ของฉันนะครับวันนี้ ข้อ2 my favorite food อาหารที่ชื่นชอบของฉันนะครับ อาหารเป็นนามที่นับไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้น ตอบด้วย is นะครับ คือไอศกรีม My uncle นะครับ ลุงของฉัน and aunt ป้าของฉัน หรือว่าน้าชายหรือว่าน้าสาวนะครับ have got 20 children นะครับ มีลูกๆทั้งหมด 20 คน ไม่ใช่ลูกๆนะครับ chicken แหมโทษทีครับ มีไก่นะครับ chicken ไม่ใช่ children โทษทีครับ ไก่ 20 ตัว แหมลูก 20 คนนี่เยอะนะครับ ข้อที่ 4 นะครับ I am Lizzie sister นะครับ ฉันเป็นพี่สาวของ Lizzie นะครับ ต้อง I am My brother นะครับ คนเดียวก็เอกพจน์นะครับ คือ is 2 year นะครับ มี2 years old than me นะครับ ก็คือมีอายุมากกว่าฉัน2 ปีนะครับ มากกว่าฉันเรียกว่าแก่กว่าฉัน O นะครับ older แปลว่าแก่กว่า Freddy นะครับ ก็คือชื่อคน had got a lot of friends Freddy มีเพื่อนเยอะนะครับ I am from Argentina ฉันมาจากประเทศอาร์เจนตินา เดี๋ยวคุณครูไปเร็วเลยนะครับนะ เพราะว่าดินฟ้าอากาศไม่ค่อยดีนะครับ ฟ้าลั่นเยอะ เหลืออีก 2 ข้อนิดเดียวนะครับนะไปเร็วเลย นั่นก็คือข้อนี้นะครับ เขาบอกว่าให้อ่านคำถามแล้วก็ให้เขียนคำตอบสั้นๆนะครับ Has Ryan got a dog แปลว่า Ryan มีสุนัขหรือไม่นะครับ ตอบ No he hasn't ไม่เขาไม่มี Do you do a lot of sport นะครับ คุณเล่นกีฬามากมายใช่ไหม ตอบว่า Yes I do นะครับ Is green your favorite color สีเขียวเป็นสีที่คุณชอบใช่หรือไม่ ก็ตอบว่า No it isn't นะครับ Do the student เด็กนักเรียนหลายคนนะครับ have an art class ได้เรียนวิชาศิลปะทุกๆอาทิตย์ใช่หรือไม่ ก็ตอบว่า yes they are นะครับyes they do โทษทีครับ ถามด้วย do ก็ต้องตอบ do นะครับ ข้อที่ 5 นะครับ Have you both got a diary? คุณทั้งคู่นั้นมีไดอารี่ไหมครับ ก็ตอบ Yes, we have นะครับ Are the children creative? เด็กๆ เหล่านั้นเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ใช่หรือไม่ก็ต้องตอบ Yes, they are. Does your tortoise like apple? เต่าของคุณนะครับตัวเดียวนะครับ ชอบ Apple ใช่หรือไม่ก็ตอบ No, it doesn't นะครับ โอเค ไปเร็วเลยนะครับ ไปข้อ C ต่อ ข้อ C นะครับนะเขาบอกว่าให้ rewrite ให้เขียนสมัย the sentences ประโยคต่อไปนี้ in the correct order ก็คือเขียนให้ถูกต้องตามหลักไวยากรณ์นะครับ ก็เขียนใหม่เป็น We usually get the bus to school นะครับ to school ตัว L หายนะ เรานะครับมักจะไปโรงเรียนด้วยรถบัสบ่อยๆนะครับ She is always patient with the children นะครับแหมทำไมเขียนผิดบ่อยเลย หล่อนนะครับจะมีความอดทนสม่ำเสมอนะครับกับเด็กๆนะครับ How often do you go swimming? คุณไปว่ายน้ำบ่อยแค่ไหนนะครับ Peter hardly ever hardly ever แปลว่าแทบจะไม่นะครับ go camping นะครับ ไปแคมปิ้งแทบจะไม่ไปตั้งแคมป์เลย My sister is never organized น้องสาวของฉันนั้นไม่เคยจัดการอะไรได้ดีเลยนะครับ แปลว่าอย่างนั้น ไปต่อข้อ D ครับใกล้จะจบแล้วนะครับ Read the conversation ให้อ่านบทสนทนาต่อไปนี้ Write the missing question word ให้เขียนคำ question word นะครับ ที่หายไป นั่นก็คือบทสนทนานะครับว่าระหว่าง A กับ B นะครับ A บอกว่า Hi Phil สวัสดี Phil นะครับ Come and join our basketball team ให้มาร่วมทีมบาสเกตบอลของเรานะ Hal ก็เลยบอกว่า When do you play? แล้วคุณเล่นเมื่อไหร่ A ก็เลยว่า We play on Sunday morning เราจะเล่นกันในวันอาทิตย์ตอนเช้า B ก็เลยถามว่า Who do you play with? แล้วคุณไปเล่นกับใครนะครับ A ก็เลยว่า I play with some friends เราไปเล่นกับเพื่อนๆ and neighbors และก็เพื่อนบ้าน A ก็ถามต่อว่าแล้ว where is the basketball court? Basketball court ก็คือสนามที่จะเล่นบาสเกตบอลนะครับ เล่นที่ไหน It is next to the park มันอยู่ใกล้กันกับสวนสาธารณะ How do you get there? แล้วเราไปที่นั่นอย่างไรนะครับ ก็คือไปวิธีไหนนั่นเอง You can walk คุณสามารถเดินไปนะครับ It's just 5 minutes มันใช้เวลาเดินแค่ 5 นาทีเท่านั้นเอง ไปไวเลยนะครับนะ มาข้อ E นะครับข้อสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับการสตรีมสดในวันนี้นั่นก็คือ complete the sentences ทำประโยคเหล่านี้ให้สมบูรณ์ with ด้วย the correct word คำตอบที่ถูกต้อง นั่นก็คือ Emma and her sister Emma และก็น้องสาวของหล่อนหรือพี่สาวของหล่อนนั้น are good swimmer เป็นนักว่ายน้ำที่ดีหรือที่เก่ง ข้อ 2 My name is Martin ชื่อของฉันชื่อว่ามาตินนะครับ and this is my brother นี่คือน้องชายของฉันชื่อว่าคริส เติม my เข้าไปนะครับ Jess and Morira นะครับ Jess และ Morira นั้นได้ปั่นจักรยานของพวกเขานะครับ their bikes เป็นพหูพจน์ to school ไปโรงเรียน every day ทุกวัน What is your teacher's name นะครับ ชื่อของคุณครูของคุณชื่อว่าอะไร คุณครูเป็นผู้ชายนะครับ ก็เลยตอบว่า His name is Mr. John เขาชื่อว่า Mr. John We walk เราเดินไป ไม่ใช่นะครับ We walk our dogs ก็คือเราจูงสุนัขของพวกเราเดินเล่น in the park ในสวนสาธารณะ at the weekend ทุกๆ วันหยุดเสาร์อาทิตย์ This is my rabbit นี่คือกระต่ายของฉัน and its favorite food it เติม s แปลว่าของมันนะครับ และอาหารที่ชื่นชอบของมันก็คือ apple โอเคนะครับคุณครูจะ